สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังคงอยู่กับผมทีเด็ดเพชรบ้านนา ทางช่อง YouTube นะครับวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับข้อคิดคติเตือนใจสำหรับบรรดานักร้องน้องใหม่นะครับอีกหนึ่งประสบการณ์โดยตรงนะครับประสบการณ์เฉียดตายหลังจากที่เทปที่แล้วเราฟังเรื่องราวของอาจารย์ดุสิตดุริยศักดิ์นะครับว่าครั้งหนึ่งนะชีวิตบนถนนของลูกทุ่งนะครับเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครั้งหนึ่งครับอาจารย์ประสบการณ์เกือบตายเฉียดตายครั้งมันเกิดมายังไงครับ
อืมมัน เออมันไม่ใช่ดีๆนะมันรู้สึกมันคือมัน น่าหวาดเสียวมันน่ากลัว
ครับ ครับ
น่ากลัวมากเพราะว่า ตอนนั้นเพลงปราณีที่รักมันดังแล้วมันก็จะมีคนชื่อปราณีเนี่ยกันเยอะเลยอะ
เริ่มมีคนมาชอบเราแล้วครับ
เออใช่ทีนี้มันก็ ผมก็ไปยุ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อระหว่างแฟนเพลงที่เรามาชอบเราเนี่ยเราไม่รู้นี่ว่าเขามีเจ้าของหรือยังใช่ไหม
ก็ไม่รู้
อ๋อครับ
แล้วก็ผู้หญิงเขาก็สวยอ่ะไอเราก็เป็นหนุ่มนี่ใช่ไหมล่ะ
แล้ว เขาบอกไหมว่าเขามี
เออเขาไม่บอกกันดิเขาก็ไม่ได้บอกเขาไม่อะไรอ่ะ
ไม่บอก ครับก็ไปกลายว่าไปกลายมีความสัมพันธ์กับเขา
เออ พอเล่นรอบบ่ายแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็พาไปโรงแรมเลย
อ๋อนี่ก็สมัยเดินสายเหมือนเทปที่แล้วอาจารย์ดุสิตที่ว่าเล่นตามโรงภาพยนตร์เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ แต่นี่ไม่ได้เดินสายเล่นในกรุงเทพเนี่ยใกล้ๆชานเมืองอ่ะ
อ๋ออยู่ในกรุงเทพครับอืม
ก็ ไปพาไปโรงแรมมันมาเรียบร้อย
ครับ
พอมาถึง สักประเดี๋ยว
อืม
แฟนเข้ามาเลย
แฟนผู้หญิงสุภาพสตรี
แฟนผู้หญิงเข้ามาเลย
เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเขามีแฟนอยู่ก่อนแล้วอ๋อครับ
ไม่รู้ เรื่องอะไร แค่มาถึงก็คุณแหลมทอง มีอะไรรู้จะรู้ไม่ใช่ไหมเนี่ย
ถามเราใช่ไหม
เออเราก็เห็นว่าปืน
คือเอาปืนเลยเหรอ
เลย
ครับ
อ่า
เขา
เรื่องอะไรครับเราก็ยกมือไหว้ก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับความจริงเขาเป็นเด็กกว่าเรานะตอนนั้น
แล้วเรารู้ไหมว่าวันนี้คือสามีของสุภาพสตรี
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆมีคนเอาปืนมาจ่อเราอ๋อ
ไม่รู้ มันจะเลยแล้วเขาก็ทะเลาะกับผู้หญิงไหนเลิกกับกูแล้วไง
ครับ อ๋อ
เออ ทำไมมึงยุ่งกับกูอีก
อ๋อ
มันก็
หมายความว่าผู้หญิงก็บอกว่าก็เลิกกันไปแล้วนะฉันก็อิสระแล้วจะมาวุ่นวายอะไรอ๋อเมื่อฉันจะมีคนอื่นจะมาวุ่นวาย
อ่า ใช่ใช่ อืม
อ๋อนี่ก็กลายเป็นว่าผู้ชายยังไม่ยอมเลิกลา
ก็นั่นน่ะสิแต่ผู้ชายมันก็พอเห็นเรายกมือไหว้เนี่ย
อืม ครับ
เขาก็บอกว่า คุณแหลมทองคุณยังมีอนาคต
อืม
ตกลงผมไม่ทำอะไรคุณแล้วก็ลัง
อ๋อปืนมาจ่อเราเลยนะ
แฟนเข้าไป แต่ผมก็ไม่รู้นะปืนจริงหรือปืนอะไรแต่ดูปืนจริงๆ
จะเอาปืนมาจ่อหัวเรา
เออปืนไม่ใช่คงจะไม่ใช่ปืนปลอม
แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงครับ
โอ้โหใจหายวูบเลย
จะหายวูบเลยนะ
เราก็ถามว่าเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
อืม
เรื่องอะไรมึงไปนอนก็เมียกู
โอ้ก็พูดอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
เราถึงได้รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มีเจ้าของ
อืม แล้ว
อืม
หัวหน้าในทุนอ่ะ
อ๋อในห้างกิมสันใช่ไหมอ๋อ
เออ โอ้โห
ว่ามีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นอ๋อตอนนั้นเราก็กำลังเชียร์เลยใช่ไหม
อ่า เขากำลังเชียร์ดิ
กำลังเชียร์เลย
แล้วก็เขาทำสัญญาไว้3 ปีเขาจะอัดให้สองเพลงเพลงหนึ่ง
ครับ
3 ปีเนี่ยครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเขาก็ไม่อัดเลยเขาก็ไปเชียร์เพื่อนในวงต่อไป
อ๋อนี่ก็เท่ากับว่า เราเกิดความเสียหายเรื่องของผู้หญิงนั่นก็
ใช่
เลยนำหน้าที่การงานเราเสียตามไปด้วยเลยโอ
ใช่เสียหมดเลยเออเสียหมดเลยแล้วเขาก็
้
เราก็ไม่ได้อัดเพลงเพราะว่าเรา อย่างว่าเนี่ยเวลา เหมือนมีบุญมีเหมือนกรรมบัง
ถ้าหากว่าย้อนเวลาได้ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
อืม ก็ใช่คือเนี่ยอันเนี้ยเป็น
อืม
คือผม ถึงนึกว่าโอ้โหที่เราชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยเราแล้วความจริงมันเฉียดตายมาเยอะแยะแต่ครั้งนี้เราจำได้ดีไง
ครับ อืม ครับ ที่สุดเลยว่า
เออเราจำได้ดีเพราะเรา
โดนปืนจ่อหัวนี่นะ
จริงๆเราไม่ใช่นักเลงไม่ใช่อะไรเลย
ครับอืม
ถ้าเขายิงเราก็ตาย
ใช่
แต่ดีว่าเขาก็ถามเหตุผลว่าจริงๆผมไม่รู้เรื่องจริงๆผมไม่รู้เรื่องจริงๆอ่าใช่ใช่ใช่
ก็ เสี้ยววินาทีที่เฉียดตายด้วยปืนจ่อหัวเลย ในช่วงที่ในระหว่างที่เรากำลังมีชื่อเสียงก็ยังเป็นเรื่องปกตินะมีชื่อเสียงเงินทองมาผู้หญิงอะไรก็ต้องตามเข้ามา
อ่า อ่า ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่สามารถจะแยกแยะว่าคนไหนมีเจ้าของบ้างนะก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอาจารย์มีข้อคิดยังไงฝากศิลปินน้องใหม่ที่ว่าถ้าไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย
อืม
คุณมีชื่อเสียงมีเงินทองและผู้หญิงจะตามมาคุณจะวางตัวยังไงเหมาะสมที่สุด
คือเราต้องเลือกเอา
ครับ
เราจะเลือกผู้หญิงหรือว่าจะเลือกชื่อเสียง
อ่า
ถ้าเราจะเลือกชื่อเสียงนี่ดังนั้น ต้องระวังที่สุดเลยเรื่องผู้หญิง
ครับ
เหมือนคนจะบวชเนี่ยมันจะมีมารมาผจญผู้หญิงจะตามมาแต่ดังนั้น
ครับ
เราต้องเราต้องทำใจให้ดีว่า เราต้องอยู่ในระเบียบวินัย
อืม
เราอย่าไปยุ่ง กับเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือที่มาเราก็ต้องคุยกับเขาดีๆ
อืม
คือ ก็แบบเราจะไปตัดสวัสดอะไรแล้วก็เองว่าเขาชอบเราเราก็โอเค
ต้องพูดจาดีๆแล้วก็
อ่า
ต้องจัดลำดับให้อยู่ในส่วนไหนด้วยถ้าหากว่าเราไปมีสัมพันธ์อะไรก็มันก็จะเกินเลยมันก็จะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความหึงหวงมันก็จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ
อ่า เนี่ยใช่มันมีปัญหาถ้า
มีปัญหากัน
เขาไม่มี แฟนอยู่อะไรมันก็ไปอย่างแต่ว่าถ้าเขามีแฟนอยู่เนี่ย
อืม แต่ว่าเหตุการณ์ของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขามีสามีอยู่แล้ว
อ่า คือนักร้องเราเนี่ยพอเรา มีชื่อเสียงมัน หนึ่งเลยอันข้อหนึ่งเลยจะลืมตัว
อืม
เงินก็ใช้สุรุ่ยสุร่าย
ครับ ครับ ครับ
ผู้หญิงอ่ะ
อ่าถึงนายถึงกัน
นะ
นะครับ
ใช่ต้องระวัง
ใช่ครับ
ข้อนี้ไว้หมด
ครับนี่คือประสบการณ์ที่อาจารย์แหลมทองบัวไทยมีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับปกติแล้วโดยส่วนลึกบรรดาศิลปินก็จะมีภาพลักษณ์เบื้องหน้าที่สวยงามแต่ว่าฉากหลังน้อยคนจะมีโอกาสได้มาพูดถึงอย่างอาจารย์ดุสิตดุริยศักดิ์เมื่อเทปที่แล้วนะฮะฉากหลังเมื่อครั้งที่เคยเกือบเสียชีวิตโดนสุภาพสตรีขึงหวงแล้วไปตามยิงบนเวทีแต่ก็รอดชีวิตมาได้เหมือนอาจารย์เช่นกันนะครับก็เบื้องหลังเนี่ยครั้งหนึ่งเคยไม่รู้ว่าก่อนว่าไปยุ่งมีสัมพันธ์กับสุภาพสตรีที่เขามีเจ้าของทำให้เกือบเสียชีวิตโดนปืนจ่อหัวเลย
ครับ อ๋อ ใช่ เฉียดเลยเฉียดเลยเฉียดตายเลย
นะครับ นี่คือประสบการณ์ดีๆที่นำมาบอกกล่าวกับคนลูกทุ่งนะครับในเรื่องเล่าชาวเพลงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์แหลมทองบัวไทยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทีเด็ดเพชรบรรณา Channel นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีเรื่องเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งมานำเสนอติดตามนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามให้กำลังใจโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ผู้หญิงทำไม รักผู้ชายไม่ เป็น เข็ดแล้วพอแล้วกลัวแล้วผู้หญิงผมเข็ดจริงๆให้ตายจะขอจำไปจนชั่วผืนดินทับกายจะไม่ขอใกล้ร่างกายผู้หญิง เกลียดรักเสียตวงทะลวงหัวใจผมเกือบจะตายก็เพราะผู้หญิง หลงเพลินเดินตามความรักไม่จริงจากหัวใจหญิงไม่เคยเห็น มี หลงรักหลงเสน่ห์หลงเล่ห์ผู้หญิงช้ำใจเสียจริงใครว่าผู้หญิงดี รักกันยังไม่ทันถึงปีผู้หญิงกลับมีสองใจ หนีแล้วพอแล้วสาบแล้วผู้หญิงไม่รู้รักจริงหญิงซ่อนที่ไหน เบื่อรักที่หนักอกพกรักหนักใจผู้หญิงทำไมรักผู้ชายไม่ เป็น หลงรักหลงเสน่ห์หลงเล่ห์ผู้หญิงช้ำใจเสียจริงใครว่าผู้หญิงดี รักกันยังไม่ทันถึงปีผู้หญิงกลับมีสองใจ หนีแล้วพอแล้วสาบแล้วผู้หญิงไม่รู้รักจริงหญิงซ่อนที่ไหน เบื่อรักที่หนักอกพกรักหนักใจผู้หญิงทำไมรักผู้ชายไม่ เป็น